สวัสดีค่ะมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับฟ้าขายรถมือสองวันนี้เช่นเดียวกันฤกษ์งามยามดีนะคะ ฟ้าจะมารีวิวน้องคันนี้เลยสภาพเข้าใหม่เลยนะคะ เข้ามาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะคะ อันนี้จริง ๆเลยนะคะ เข้ามาใหม่ ๆนะคะ ยังไม่ปรับสภาพน้องยังไม่ทำความสะอาดน้องเอามารีวิวให้ดูแบบเรียวๆนะคะ ไม่ตัดต่อนะจ๊ะพี่นะ นี่สภาพเดิมๆโรงงานทุกชิ้นทุกส่วนนะคะ ไม่แท้ไม่เดิมไม่มีการกรอใหม่ พี่สามารถเอารถไปเช็คศูนย์ได้นะคะ Toyota วีออส 1.5high ปี 19 เลขไมล์90,000 กิโลเมตรเท่านั้น ราคาเสนอขายอยู่ที่ 399,000 บาท ฟรีดาวน์ได้นะพี่ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้นะคะ แถมดอกเบี้ยพิเศษมีให้ด้วยนะจ๊ะสนใจรีบโทรหาฟ้าด่วนเลยนะคะ ตามเบอร์ที่ให้ไว้นะจ๊ะเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของรายละเอียดน้องคันนี้กันเลยนะคะนี่นะคะ มาดูกันที่ไฟหน้านะ เดิมๆของโรงงานไม่แตกไม่ร้าวเดิมๆของ วีออส เลยนะคะนี่ ไม่แตกไม่ร้าวนะคะ นี่คือให้ดูสภาพตอนเข้ามาใหม่ ๆ เลยนะจ๊ะ แล้วก็ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้แล้วแบบสวยๆ อย่างนี้เลยนะ กระจังหน้าเดิมๆของโรงงาน ป้ายแบรนด์เดิมโลโก้เดิมของโรงงานเช่นกันเลยไม่มีการถอดออกมาแต่อย่างใดนะคะ สีขาวสีเดิมของโรงงานนะจ๊ะล้อคันนี้พี่จะได้ล้อแม็กนะคะล้อแม็กจะได้ยางของปีเดี๋ยวฟ้าเช็คนิดนึงนะคะ น้องคันนี้ได้ยางของปี 22 นะคะ สัปดาห์ที่ 7 นะคะ ปี 22 สัปดาห์ที่ 7 นะคะยังใหม่เลยนะคะ ถ้ามันเสื่อมสภาพหรือยังไงนะ ฟ้าเปลี่ยนใหม่ให้เลยนะจ๊ะมาดูในส่วนของรอบคันน้องคันนี้นะจ๊ะนี่ เห็นอะไรไหมจ๊ะ เห็นอะไรไหม เรียบเงาแบบนี้ไม่มีบุบไม่มีช้ำไม่มีรอยลักยงรอยลักยิ้มนะจ๊ะ เห็นไหมจ๊ะ ไม่เห็นเนาะไม่เห็นนะคะ นี่กระจกเลี้ยวข้างนะคะ ปรับพับไฟฟ้ามาให้แล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ รอบคันนะ กระจกรอบคันจะเป็นเดิมของโตโยต้านะ เดิมๆของโตโยต้าเลยน้องคันนี้นะคะ สภาพยังอยู่เดิมๆของโรงงานเลยนะจ๊ะโหโคตรสวยโคตรแจ่มเลยนะจ๊ะนี่นะมาดูในส่วนของด้านในตัวรถกันเลยนะ นี่เลยนะคะ โอ้โห สวยมากนะคะ ภายในพี่จะได้แบบว่าสี two-tone นะคะ สี two-tone สีดำตัดกับสีแดงแบบนี้เลยนะจ๊ะตรงนี้นะจ๊ะ เป็นพลาสติกอย่างดีนะ เป็นพลาสติกอย่างดีแล้วก็ตัดกับสีแดงสวยสวยงามมากนะคะ เป็นแดงเลือดนะจ๊ะตรงนี้ก็จะเป็นหนังอย่างดีเป็นพลาสติกอย่างดีเช่นกันเลยนะจ๊ะ ตรงนี้นะจ๊ะ เดิมๆของโรงงานนะจ๊ะนี่นะคะน็อตเดิมไม่ขยับเดิมๆของโรงงานแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีรอยประจงรอยประแจนะคะ ยังอยู่เดิมครบของโรงงานแบบนี้นะคะ ภายในพี่จะได้เป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังเดิมๆของโรงงานเลยนะคะ เบาะตึงหนังตึง คือแบบว่าเบาะเขาสวยงามมากนะพี่นะ ลวดลายดีไซน์ของเขาอ่ะ คือสวยงามมากเลยนะ น้องคันนี้นะคะ น้อง วีออส นะคะ สวยงามมากจริงๆนะ เอาจริงๆนะคะ เบาะหนังแท้เดิมโรงงานนะคะ เบาะตึงหนังตึงนะคะ พวงมาลัย3ก้านสวยๆ multifunction ให้แล้วเรียบร้อยหุ้มด้วยหนังแบบนี้เลยนะ นี่หุ้มด้วยหนังนะจ๊ะ พวง หน้าจอ touch screen ขนาดประมาณ 7 นิ้วนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทให้ดูนะคะ ให้ดูเลขไมล์กันเลยนะจ๊ะ นี่เลยนะคะ เลขไมล์การใช้งานน้องคันนี้จะอยู่ที่ 91,716 กิโลเมตรนะ ถือว่าถ้าเฉลี่ยต่อปีนะพี่ ถ้าเฉลี่ยต่อปีนะ ถ้าเฉลี่ยต่อปีก็คือ ถือว่าการใช้งานน้อยเลยนะน้องคันนี้นะคะ ปี 19 เลขไมล์90,000 กิโลนะคะ ถือว่าการใช้งานน้อยนะจ๊ะ อันนี้คือเลขไมล์แท้ไมล์เดิมนะพี่ไม่มีการกรอไมล์เด็ดขาดนะพี่สามารถเอารถไปเช็คศูนย์ได้นะคะ เอารถไปเช็คศูนย์ได้นะคะ รถทุกคันที่หนูนะคะ ที่เต็นท์ของหนูนะคะ รถทุกคันนะคะ สามารถเอารถไปเช็คศูนย์ได้นะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมแน่นอน ไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะ ไฟไหม้จมน้ำนะไม่มีอย่างแน่นอนเลยนะจ๊ะนี่หน้าจอสัมผัสขนาดประมาณ 7 นิ้วปรับเป็นภาษาได้ด้วยนะจ๊ะ โอ้โห แอร์คือแบบเย็นฉ่ำมากนะคะ หนาวมากนะตอนนี้นะ เอาจริงๆนะ เกียร์ออโต้มาให้แล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ โอ้โห นี่ลวดลายเบาะหนังของเขานะคือแบบอย่างแจ่มอย่างสวยอะพี่โคตรสวยจริงๆนะ สวยจริงๆนะคะมาในส่วนของคอนโซลหน้านะคะ นี่นะคะรถเข้าใหม่นะคะ คอนโซลหน้าสะอาดเรียบเงาแบบนี้เลยนะจ๊ะ นี่ รอยต่างๆ นานาไม่มีให้เห็นนะพี่นะ สภาพยังดูแบบใหม่ๆกริบๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ด้านหน้านะคะ จะได้แบบว่าสี two-tone สวยงามมากเลยนะคะ สีดำตัดกับสีแดง สีแดงคือสวยมากนะคะพี่นะ นี่สีแดงเลือดนกนะคะ น่าจะใช่นะจ๊ะอ่ะมาในส่วนของด้านหลังผู้โดยสารกันเลยนะคะ เช่นเดียวกันพี่จะได้เป็นเบาะหนังเช่นกันเลยนะคะ เบาะตึงหนังตึงนะคะ สีดำเรียบเงาแบบนี้ เช็ดทำความสะอาดได้ง่ายเลยทีเดียวเชียวนะคะสำหรับน้องคันนี้โอ้โคตรสวยโคตรแจ่มนะคะ นี่ด้านบนนะคะ ไม่มีริ้วรอยใด ๆ เลยนะคะ รอยยนต์รอยยันนะคะ ไม่มีให้เห็นเลยนะจ๊ะ ยังอยู่เดิมโรงงานครบๆแบบนี้นะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันเลยนะในส่วนของห้องเครื่องกันเลยนี่คือสภาพเข้ามาใหม่ ๆ เลยนะพี่นะ อาจจะมีรอยเปื้อนฝุ่นบ้างนะพี่เพราะว่าสภาพเข้ามาใหม่นะฟ้าเอามารีวิวแบบว่าสดๆร้อนๆเลยนะคะ ยังไม่ปรับสภาพน้องนะจ๊ะนี่สติกเกอร์มอกยังอยู่เดิมของโรงงานนะจ๊ะสายอะไรต่างๆนะคะ ไม่มีหนูแทะไม่มีรอยฉีกรอยขาดนะจ๊ะนี่จุดแต้มสีเดิมโรงงานยังอยู่ครบนะจ๊ะ น้ำมันเครื่องนะคะ เราเปลี่ยนถ่ายใหม่ให้เลยนะจ๊ะนี่ แบตเตอรี่นะใกล้หมดอายุหรือยังไงนะ เราเปลี่ยนใหม่ให้นะคะ ทุกอย่างนะคะ ก่อนที่จะส่งรถมอบกับลูกค้าทุกท่านนะ เราจะมีทีมงาน checklist นะคะ แล้วก็จะตรวจทุกสภาพรถทุกอย่างเลยนะคะ นี่น็อตเดิมไม่ขยับนะคะ เดิมๆของโรงงานแบบนี้เลยนะจ๊ะนี่แผ่นกันความร้อนก็เช่นกันเลย ยังอยู่แบบครบๆแบบนี้นะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ รีบติดต่อหาฟ้าด่วนเลยนะคะ น้องวีออสสีขาวมาเพิ่มอีกหนึ่งคันนะคะ ตัว 1.5 High คันนี้ปี 19 เลขไมล์90,000 กิโลนะพี่สนใจนะคะ รีบติดต่อหาฟ้าได้เลยที่เบอร์ 0812815955 นะคะ หรือจะ add ไลน์มาคุยกับฟ้ากันก่อนได้นะคะ พี่ๆท่านไหนที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่สะดวกมาหาฟ้านะคะ สามารถ แอดไลน์มาคุยกับฟ้ากันก่อนได้นะพี่แล้วก็เรามีเจ้าหน้าที่นะคะเซ็นเอกสารถึงบ้านแล้วก็มีบริการส่งรถสไลด์ถึงบ้านเช่นกันเลยนะพี่ๆนะไม่ต้องห่วงนะคะออกรถได้ทุกอาชีพนะเอกสารไม่ยุ่งยาก เอกสารไม่ยุ่งยากอย่างที่คิดนะคะพี่มีบัตรประชาชนไหมนะคะถือบัตรประชาชนมาหาฟ้าได้เลยนะจ๊ะมาปรึกษากันก่อนได้มาคุยกันก่อนได้นะจ๊ะนี่สภาพนะคะโคตรสวยโคตรแจ่มนะคะสุดท้ายนี้นะสุดท้ายนี้หากฟ้าพูดผิดประการใดหรือให้ข้อมูลไม่ตรงนะฟ้าขออภัยมาณตรงนี้ด้วยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามฟ้าด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของฟ้านะคะแล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้านะคะสวัสดีค่ะ